อ่า สวัสดีนะฮะ โอ้ยเลิกงานมาแล้วเหมือนฝนฟ้าจะคะนอง ดีใจกับตุย กัปตัน สวัสดีครับ อืม พี่เลี้ยง ร่อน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  ครับจะไปไหนล่ะ ไปไหน อ๋อ ไปไป ไปอ้วนอ้วน พากลับบ้านพาน้องกลับบ้าน บูสีนั่นนะคันนั่นนะ อ่ะกระติบเขา
สวัสดีค่ะ
นี่ครับ ร้อนวันนี้อบอ้าวเหมือนฝนจะตกเนาะ ร้อนขนาดทำงาน อบแบบโอ้ยอบอาร์ส ในบรรยากาศที่ร้อนอาร์ส
ใช่ แล้วก็จะไปเอาฟืนก่อนนะเอา
อาร์สโอเค
ป้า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 
อ้าว ตัน นู่นนู่นพางัวไปเดี๋ยวพ่อไปขายของให้ เหนื่อย ลุยงานจนเหนื่อยวันนี้ เราจะแอบดูลูกค้า <laughs> ทำหน้าทำตาอีกโอ้ พี่บุ เว้ย เปิดน้ำไปแล้วบ่เดี๋ยวฟ้าร้องมันเปิดไอ้ปั๊มไม่ได้นั่นน่ะ โอ้ยเมื่อยเมื่อย คงเมื่อยเมื่อยเมื่อย
ทุอีเต้นก็เต้น
หนึ่งร้อยบาท
ฮะ
ยี่ยี่สิบ โอเค thank you ขอบคุณครับ คงไม่มีอะไร โอ้ยร้อน ไปเลี้ยงลูกค้าหนึ่งท่าน ฝนจะมาหรือเปล่าไม่รู้เนาะ ครึ้มมาเลย แต่ฝั่งนี้เหมือนพระอาทิตย์จะจะขึ้นอะ
ทำความสะอาดร้านร้านเลย
ยังไงนะ ฮะ
ทำความสะอาดทั้งร้านเลย
ฮะ
เช็ดโต๊ะนู่นนี่นั่นทำหมดเลย
โอ้ สุดยอดเลยเยี่ยม ไปแล้ว แต่ละมือแต่ละ days ของเด็กๆ แฟบ ตกจนได้ตกอีหลี ตกจริงๆจังๆเอ้ย เป็นไงโอ้ขอดื่มหน่อยสิไหม ร้อนมากเลยวันนี้ทำงานไม่น่าละอบอ้าว
ร้อน
ช่วงนี้อาจจะมีคลิปน้อยนะฮะทุกท่านเพราะว่า ทำงาน ทำงานทั้งวัน บางวันบ้านที่เราไปทำงานอ่ะ เขาก็ให้เรา เขาก็แบบบางบางบ้านเขาก็แบบไม่อยากให้เราถ่ายวิดีโออ่ะเออมันเป็นบ้านเขาอ่ะข้อมูลอะไรแบบเนี้ยนะ
อืม
เออมันเป็นเรื่องส่วนตัวเนาะเราก็เออทำแต่งานทำแต่งานถ้าบางบ้านที่แบบเราพอรู้จักกันแบบอะไรหน่อยเขาก็ไม่ว่าอะไรแต่ว่า จะถ่ายตลอดเวลาก็ไม่ได้ว่าเราทำงานแบบ กับเพื่อนอะไรแบบนี้ทำงานใช่ไหมล่ะเราก็ ถ้าแบบจริงๆจังๆเราก็ตั้งถ่ายได้วันสักละคลิปนึงสองคลิปอะไรแบบนี้ ทำงานแต่ส่วนใหญ่จะไม่ได้ถ่ายเพราะว่า
แล้วแต่สถานที่ถ่ายได้ก็คือถ่ายถ่ายไม่ได้ก็ค่อยว่ากัน
อืม อืม อืมได้บางไซต์งานยิ่งยิ่งเข้าไปโรงงานที่ทำโรงงานอะไรพวกนั้นอะ เขาไม่ให้ถ่ายเลย มันก็เลย ไม่ค่อยมีคลิป อะไรมากมาย ส่วนปุ้ยก็ ยังต้องฝึกอีก
ฝึก ฝึกอะไร
ฝึกถ่าย ฝึกขยันถ่ายคลิป
<laughs>
หมดมุกเหมือนกันใช่ไหม ดูดิฝนฟ้าทำไมแดดจ้าเลย โนด ดูเด็กๆลูกเจ้า
ม่วนเด็กๆละม่วนแต่เราน่ะผู้เฒ่าแล้วต้องเข้าใจ
โอ้
นั่งดูอย่างเดียวป่ะนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสักวันค่อยจะค่อยจะอาบน้ำฝนแบบนี้
<laughs> จะผู้เฒ่าแล้วนั่งดูเด็ก
นู่นนะฮะไกลๆนู่นนะปั่นจักรยานมาแล้วทุกท่าน
อ่า ม่วน ปั่นจักรยานเล่นกับฝนน่ะม่วน
<laughs>
<laughs> สรุปตอนนี้เรากลายเป็นผู้เฒ่านะ
ความสุขของเด็กตจวเด็กบ้านนอก
อืม
พุ่นน่ะพุ่นน่ะพุ่นน่ะ โอ้น่ะ เอาน่ะ
เอ๊ะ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 
เฮ้ยตกตกเฮ้ยโอ้โห ลุ้นเลยเฮ้ย
โอ้ยโอ้ย
โน่นมาอีกคนนึงโอ้โห ไปถึงไหนกัน
ไปดูวิวหลักล้านมา
ไปดูวิวหลักล้านพระอาทิตย์ตกเหรอ
ได้
โอ้โหไปดูวิวพระอาทิตย์ตก
อ๋อตรงมุมนั้นเป็นเป็นทุ่งลูก
เออมันจะมี
ทุ่งกว้างทุ่งโล่ง
มันจะมีทุ่งฝั่งนั้นนะจะเป็นทุ่งนาแล้วมันโล่งอ่ะ
อ่า
จะไม่มีต้นไม้บังแบบเนี้ย
ใช่
แล้วนั่งมองพระอาทิตย์ตกอาจจะสวยมากเลยใช่ไหม
นั่นแหละนะ
จะมีเถียงนาอยู่อันนึง
อืมนั่นหนูก็ไปดูแบบฝนตกอ่ะฝนตกใส่สวยมาก
เออก็ก็ของญาติเรานี่แหละอืม
อ๋อ
ที่กลองน้ำฝน
อืม มาครบกันทุกคนแล้ว
จะพาไปชมเรื่อง
สวัสดีเลย นะ
ฟองเยอะจริงๆ
ไปอาบน้ำเลยได้เนี่ย หืม ไปอาบน้ำด้วยนะ โอ้โห
มันหิวอะไรขนาดนั้น มันไม่ได้ปั่นเลยเนี่ยเลยหนูปั่นคนเดียวหนู
<laughs> แค่นั่งเนี่ยนะแค่นั่งก็เหนื่อยแล้วนะ
เหนื่อย เหนื่อย
โอ้โห
เหนื่อยมาก
อ้วนเอ้ยเบาๆหน่อยลูก เบาๆหน่อย
อืม
กินเยอะเกินไปแล้ว
อืม
สักพักไปอาบน้ำนะเข้าใจไหม เดี๋ยวเป็นไข้นะ
ทำเหยื่อก่อน
ทำเหยื่ออีกแล้วโอ
ปั่นพ้ลังช้าง
ยจะเบ็ดนี่ อ่ะ bye bye ก่อนถ้างั้นมันอยู่ข้างๆแม่ bye bye
พ่อขอเงินหน่อยห้าขอแล้ว
ครับผมโอ้ตังค์พ่อยังไม่ออกเลย
อยู่ข้างแม่
โอเคสวัสดีครับ bye bye ก่อน
อยู่ข้างแม่
เออ bye bye
ค่ะบ๊ายบาย
bye bye <laughs> รักกันเหลือเกิน